ก็ New Say Hello 6 ของชั้นป .6
Upbeat 4นะครับนะวิชาภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม.4 นะครับ ทั่วประเทศที่ใช้หนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งเรียนมาถึงหน้าที่ 13 แล้วนะครับนะ หน้าที่ 13 นะครับ เข้าในเนื้อเรื่องกันเลยดีกว่าครับผม นั่นก็คือ study skill นะครับ study skill นะครับ ก็คือทักษะในการอ่านในการเรียนภาษาอังกฤษนะครับนะ Reading for specific information นะครับ ก็คือการอ่านเพื่อที่จะหาข้อมูลที่ ระบุนะครับ ข้อเด่นชัดนะครับนะข้อเฉพาะของข้อมูลต่างๆ หรือเรียนเพื่อที่จะหาข้อมูลนะครับนะว่าในแต่ละเรื่องนั้นมันเกี่ยวกับเรื่องอะไรที่เรียนประมาณนั้นนะครับนะ reading for specific information Read a statement and underline the keywords นะครับ ให้เราอ่านบทความเหล่านั้นนะครับ แล้วก็ให้ขีดเส้นใต้ keyword นะครับ keyword ก็คือคำที่จะไขไปสู่ปริศนาที่เรากำลังค้นหาอยู่ Read the text to get the gist นะครับ ก็ให้อ่านบทความหรืออ่านตัวหนังสือนะครับนะหรือบทความ text statement นะครับนะ title ก็แปลเหมือนกันหมดนะครับ เพื่อที่จะหา the gist ก็คือหาส่วนสำคัญนะครับ Read again carefully แล้วก็ให้อ่านอีกรอบหนึ่งอย่างระมัดระวังนะครับนะ Look for synonym or opposite for word or phrases ให้ดูคำศัพท์หรือวลีนะครับ ที่มีความหมายคล้ายคลึงกัน หรือที่มีความหมายตรงกันข้าม นะครับผม with a similar or different meaning ซึ่งนะครับนั่นก็คือมีความหมายคล้ายคลึงกัน หรือมีความหมายที่แตกต่างกันนั่นเองนะครับ to the keyword in a statement ใน keyword นั้นๆในเนื้อเรื่องนั้นๆนะครับนะ หัวข้อที่ 5 ครับเขาบอกว่า read the article and mark the statement 1-8 นะครับ as true ถ้าเกิดว่าเป็นจริงนะครับ ให้ใส่เครื่องหมายตัว T ลงไป ถ้าเกิดเป็นเท็จนะครับ ให้ใส่ พยัญชนะนะครับ ตัว F ลงไปก็คือ false นั่นเองนะครับ ตัว T ก็คือ true นะครับ then แล้ว explain words แล้วก็ให้อธิบายคำศัพท์ด้วยนะครับนะ หรือวลีนั้นๆด้วยที่เป็นตัวทึบครับผม ข้อหนึ่ง Stefan is a professional painter เซฟาน เป็นจิตรกรนะครับ มืออาชีพ ตัว F นะครับผิดนะครับนะ ข้อที่2เซฟาน thinks using public transport is cheaper than traveling by car เซฟานนะครับคิดว่าการใช้ระบบการขนส่งสาธารณะนั้น ราคาจะถูกกว่าการเดินทางด้วยรถยนต์นะครับ ข้อที่ 5 นี้ข้อที่ 5 ข้อที่ 2 นะครับนี้ถูกต้องนะครับนะในเนื้อเรื่องทีนะครับ ข้อที่3ครับ Stefan's parents don't like the noise of London คุณพ่อคุณแม่นะครับของเซฟานนั้นไม่ชอบเสียงในกรุงลอนดอนเลยนะครับ ก็คือเสียงผู้คนเสียงรถอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับนะไม่ชอบเลย ข้อที่ 3 นี้ก็ถูกต้องนะครับ T ส่วนข้อที่4นะครับเซฟาน is tired of living in London เซฟานนั้นครับรู้สึกเหนื่อยนะครับที่จะใช้ชีวิตอยู่ในกรุงลอนดอนนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับนะ F ข้อที่ 5 ครับผมมาริอาน่านะครับ and her family have lived on the ranch for most of their life ตรงนี้ life นะครับนะไม่ใช่ live นะครับ live เปลี่ยน e เป็น f นะครับ เปลี่ยน f เป็น ve โทษทีครับ life นะครับ เปลี่ยน f เป็น v เติม es นะครับนะ เป็นพหูพจน์ นั่นก็คือมาริอาน่านะครับ และครอบครัวของหล่อนนะครับนะ อาศัยอยู่ในลานที่เลี้ยงสัตว์นะครับนะ most of their life คือตลอดส่วนมากในชีวิตของเขาหรือการใช้ชีวิตของเขาส่วนมากแล้วจะอยู่ในทุ่งเลี้ยงสัตว์ทุ่งเลี้ยงสัตว์นะครับผม ข้อที่ 5 นี้ผิดนะครับนะ ข้อที่6ครับ Life on a ranch has some disadvantage การใช้ชีวิตนะครับในทุ่งเลี้ยงสัตว์นั้นเป็นอะไรที่ได้มีข้อได้เปรียบนะครับนะมีข้อได้เปรียบอยู่บ้าง ข้อที่ 6 นี้ถูกต้องนะครับ ข้อที่ 7 นะครับ Mariana doesn't have any neighbors close by แปลว่ามาริอาน่านะครับไม่มีเพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้ชิดเลยนะครับนะคือบ้านผู้อื่นนะครับอยู่ไกลมากนะครับนะกับบ้านของมาริอาน่าข้อที่ 7 นี้ถูกต้องนะครับ เพราะไกลเป็นหลายกิโลนะครับนะกว่าจะมีบ้านชาวบ้าน ข้อที่ 8 นะครับ Mariana wishes her life was different, different, different. มาริอาน่านะครับ ปรารถนาว่าชีวิตของหล่อนนั้นจะต้องมีความแตกต่างจากคนอื่นนะครับ ข้อนี้ผิดนะครับนะ เพราะต้องการให้ชีวิตนั้นก็เหมือนกับคนอื่นนั่นแหละครับ ไปต่อนะครับ speaking หัวข้อการพูดนะครับ ให้ expressing ให้แสดงนะครับด้วยคำว่า like แล้วก็ dislike นะครับ likes นะครับแปลว่าชอบและ dislikes นะครับแปลว่าไม่ชอบ โดยให้ read the article นะครับ the article นะครับ the article the text the statement นะครับมีความหมายเดียวกันหมดเลยนะครับแปลว่าบทความ and list the pros and cons นะครับ And list the pros and cons นะครับ แปลว่าให้ list ข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบนะครับ pros เติม s นะครับนะ แล้วก็ cons เติม s นะครับ มาจากภาษาละตินนะครับนะ pros เติม s มาจาก pro est นะครับ และ con เติม s นะมาจาก contra นะครับนะ เป็นภาษาละตินนะครับนะ แปลว่าข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบ of the living นะครับ การใช้ชีวิตใน country นะครับ ในชนบทและก็ใน city ในเมืองนะครับ ข้อได้เปรียบของการใช้ชีวิตในเมืองกับในชนบท และข้อเสียเปรียบในการใช้ชีวิตในชนบทและในเมือง Use your note นะครับ ใช้การบันทึกของนักเรียนเอง and the expression in the table และก็คำที่แสดงไว้ให้ในตารางข้างล่างนี้นะครับ to tell the class เพื่อนำมาเขียนและก็อ่านหรือบอกมาพูดนะครับ ให้เพื่อนๆในห้องเรียนฟัง Where you prefer living แล้วคุณชอบการใช้ชีวิตอยู่ที่ไหน Expressing likes นะครับคำที่จะแสดงว่าเราชอบนั้นก็มีคำว่า I love I like I really enjoy Expressing dislike คำที่แสดงว่าเราไม่ชอบก็คือ I just hate ฉันเพียงแต่รังเกียจมัน I don't like ฉันไม่ชอบมัน I don't like at all ทั้งหมดฉันไม่ชอบเลย I can't stand ฉันไม่สามารถทนได้ Being neutral นะครับเป็นกลางนะครับนะเป็นกลาง ชอบก็ไม่ใช่ ไม่ชอบก็ไม่ใช่ ก็เขาเรียกว่า being neutral นะครับ นั่นก็คือ I don't mind ฉันไม่รังเกียจนะครับ ก็ไม่ได้บอกว่าชอบหรือไม่ชอบเพียงแต่ไม่รังเกียจ I'm not really sure นะครับ ฉันไม่แน่ใจนะครับ ไม่แน่ใจจริงๆ It's difficult to say มันยากที่จะพูดนะครับ อันนี้เป็นกลาง เช่นตัวอย่างประโยคนะครับนะนักเรียน 1 กับนักเรียน 2 นะครับ S1 คือ student 1 นะครับ S2 คือ student 2 student 1 พูดว่า I like living in the city because นะครับ ฉันชอบอาศัยอยู่ในเมืองเพราะว่าอะไรก็จุดจุดจุด student 2 บอกว่า I just hate living in the city หรือ in the country because นะครับ ฉันเพียงแต่ไม่ชอบนะครับนะการอาศัยอยู่ในเมืองหรือในชนบทเพราะว่า ทีนี้คุณครูก็เลยมาสรุปให้นะครับว่าการใช้ชีวิตอยู่ในเมืองนั้นนะครับ ข้อได้เปรียบนะครับคือ pros และข้อเสียเปรียบนะครับคือ cons นะครับ และก็การใช้ชีวิตในชนบทนะครับ countryside นะครับ ข้อได้เปรียบและข้อเสียเปรียบ ข้อได้เปรียบของการใช้ชีวิตในเมืองนะครับ ก็คือ interesting life นะครับ เป็นชีวิตที่น่าตื่นเต้นน่าสนใจ inspiration for work นะครับ มีแรงบันดาลใจนะครับในการที่จะทำงาน facility close at hand นะครับ สิ่งอำนวยความสะดวกนั้นอยู่ใกล้มือนะครับนะ ก็คืออยู่ใกล้ชิดนะครับ สามารถไปมาได้สะดวกคำว่าอยู่ใกล้มือนะครับ close at hand แปลว่าไปมาได้สะดวก เช่นอยู่ใกล้โรงพยาบาล อยู่ใกล้บริษัทขนส่งอะไรทำนองนั้นนะครับ การเดินทาง easy to get around นะครับ ง่ายในการที่จะไปไหนนะครับ ได้ไปได้ทั่ว Shopping center นะครับ มีศูนย์การค้า Art gallery นะครับ มีหอศิลป์ Museum นะครับ มีพิพิธภัณฑ์ Additional pro นะครับ ก็คือเพิ่มเติมนะครับ ข้อได้เปรียบนั่นก็คือ get to meet new people นะครับทำให้เราได้พบปะกับผู้คนใหม่ๆ Better job นะครับ หางานได้ง่าย Prospect นะครับ มีโอกาสหรือว่ามีกลุ่มเป้าหมายที่ดีกว่านะครับ Latest films นะครับ สามารถได้ดูภาพยนตร์เรื่องใหม่ๆ ล่าสุดนะครับ Latest film release and theater product the film release ก็เหมือนกันนะครับ คือหนังที่ออกฉายนะครับนะ release แปลว่าออกฉายออกมา คุณครูสอนดีมาก ๆ เลยค่ะ ได้ความรู้เพิ่มขึ้นเยอะเลยค่ะแหมขอบคุณมากนะครับ ลูกที่ใช้ชื่อว่า Food Include นะครับ ใช้ชื่อดีเหลือเกินลูกนะ ขอบคุณมากครับผม ดีนะครับนะเรียนภาษาอังกฤษใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ เอาไปต่อนะครับผม and theater production แล้วก็นะครับการผลิตนะครับนะหนังโรงละครต่างๆนะครับนะตามโรงละครก็ได้ดูก่อนคนอื่นนะครับ Center of Activity แล้วก็เป็นศูนย์กลางของกิจกรรมต่างๆ มากมายนะครับ การอยู่ในเมือง etc นะครับ ย่อมาจาก etc ภาษาละตินนะครับ แปลว่าเป็นต้น ส่วนข้อเสียเปรียบของการอยู่ในเมืองนะครับ นั่นก็คือ people don't chat to each other นักเรียนที่เคยอยู่ในกรุงเทพหรืออยู่ในตัวจังหวัดอื่นๆ คุณครูไม่ทราบนะครับนะ แต่ถ้าอยู่ในกรุงเทพนี่ คุณครูเคยอยู่มาแล้วนะครับนะ คนอยู่บ้านห้องติดกันก็ไม่เคยพูดกันนะครับเขาเรียกว่า people don't chat to each other นะครับแปลผู้คนไม่ค่อยคุยกันนะครับนะ จากน้องน้ำค่ะ น้องน้ำอ๋อน้องน้ำนี่น่าจะหลานคุณครูนะครับนะอยู่ที่เยอรมันนะครับนะถ้าเป็นน้องน้ำหลานคุณครูนะครับนะขอบใจมากครับลูกน้ำนะหลานคุณครูลูกของน้องสาว ไม่รู้ว่าใช้ชื่อนี้ <laughs> โอเคครับไปต่อครับ less community spirit นะครับก็คือมี less community spirit แปลว่านะครับ spirit แปลว่ามีจิตใจนะครับนะ community ต่อสาธารณะนะครับ less น้อยมาก อันนี้ก็ตามที่เขาเขียนมานะครับ จะจริงหรือเท็จก็นักเรียนประสบการณ์ด้วยตัวเองก็จะทราบนะครับนะ noise นะครับมีเสียงแหมออกทองแดงแล้ว มีเสียงดังอึกทึกนะครับนะ pollution นะครับ มีพลภาวะเป็นพิษ traffic congestion นะครับ มีความแออัดของการจราจรนะครับ ผมนี่คือข้อเสียเปรียบของในเมือง รวมถึงนะครับนะ additional con เนี่ย con นี่ก็คือข้อเสียเปรียบนะครับ additional แปลว่าเพิ่มเติมนะครับนะ มีข้อเสียเปรียบเพิ่มเติมก็คือว่า high cost of living แปลว่าค่าการดำรงชีพนั้นค่าครองชีพนั้นสูงนะครับนะคำว่า high cost of living นะครับค่าครองชีพสูงนะครับ traffic hazard ก็เหมือนกันนะครับกับ traffic congestion นะครับก็คือมีความเสี่ยงนะครับ เมื่อกี้มีความแออัดของการจราจรแต่คราวนี้ hazard นะครับแปลว่าความเสี่ยงนะครับนะในการ ขี่รถขี่รานะครับนะความหมายอย่างนั้น Dirty street นะครับ ถนนก็สกปรกมากกว่าบ้านนอกนะครับนะ ugly block of flat นะครับ flat ก็มีเยอะมากมายนะครับ บางทีดูแล้วมัน ขัดลูกตามันรกรุงรังไปหมดหายใจไม่ค่อยคล่องประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าแปลตามตัวแปลว่า flat นั้นวางเป็นบล็อกอย่างน่าเกลียดนะครับนะคือระเกะระกะอาจจะไม่เป็นแถวเป็นแนวประมาณนั้น High crime rate นะครับ อัตราของอาชญากรนั้นก็สูงอาชญากรรมนะครับสูง People are always in a hurry and stress etc. ผู้คนนะครับนะตกอยู่ในความรีบเร่งนะครับ จะใช้ชีวิตต้องรีบเร่งนะครับ จะขึ้นรถก็กลัวไม่ทันต้องรีบกันแย่งกันขึ้นนะครับ แล้วก็อยู่ภายใต้ความกดดันเป็นต้นนะครับ นี่คือข้อเสียเปรียบของชีวิตในเมือง ต่อไปเป็นข้อได้เปรียบของการใช้ชีวิตในชนบทนะครับ นั่นก็คือ fantastic scenery นะครับวิวทิวทัศน์ช่างอะไรที่ fantastic เหลือเกินนะครับนะ fantastic แปลจริงๆ แล้วมันแปลว่ามีจินตนาการนะครับนะ ก็คือ วิวทิวทัศน์ตามบ้านนอกเหมือนฉากหลังของครูวันนี้นะครับนะมีดอกไม้มี ขี้เมฆมีภูเขาอะไรประมาณนั้นนะครับ Healthy lifestyle นะครับ ก็คือใช้ชีวิตแบบมีสุขภาพที่ดีนะครับนะ Space นะครับ มีช่องว่างก็คือไม่แออัดนะครับนะ Peace and quiet นะครับ แปลเหมือนกันนะครับ คือเงียบสงบ Clean and fresh air นะครับ อากาศก็สดชื่นสะอาดนะครับนะ Produce own food และก็สามารถที่จะ ปลูกอาหารเป็นของตัวเองได้นะครับ ไม่ต้องซื้อทุกอย่างความหมายก็ produce own food นะครับนะ เหมือนกับชื่อYouTube ของน้องน้ำนะ food include นะครับ ก็เหมือนกันนะครับกับ produce own food Additional pros นะครับ ข้อได้เปรียบที่เพิ่มเติมนะครับ ก็คือ have your own homes นะครับ สามารถที่จะมีบ้านเป็นของตนเองนะครับนะตามชนบทนี่ ไม่เหมือนในเมืองนะครับ ต้องไปเช่านะครับ ถ้าคนไม่มีตังค์ซื้อนี่นะครับ แพงๆในเมือง and garden นะครับ มีสวนหย่อมนะครับ หรือมีสวนมีฟาร์มนะครับ are involved in the community ซึ่งเกี่ยวเนื่องกันกับชุมชนด้วยนะครับนะ เพราะว่ามีผู้คนอยู่กันก็ถึงไม่แออัดก็อยู่กันไม่ไกลนะครับนะ Can do outdoor sport ก็สามารถไปเล่นกีฬากลางแจ้งนะครับนะ ที่โล่งที่แจ้งว่างเยอะแยะน่าเล่นนะครับ Most things are cheaper than in the city และทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ราคาจะถูกกว่าในเมือง Have time to take sport and hobbies นะครับ และก็มีเวลานะครับในการที่จะไปเล่นกีฬาและก็งานอดิเรกต่างๆอันนี้คุณครูนึกถึงตอนที่สมัยหนุ่มๆนะครับนะเป็นการโต้วาทีว่าบ้านนอกดีกว่าในกรุง หรือในกรุงดีกว่าบ้านนอกนะครับ ความหมายเดียวกันเลยนะครับนะ ข้อเสียเปรียบนะครับของใช้ชีวิตในบ้านนอกนะครับ ของการใช้ชีวิตในบ้านนอกก็คือ drought นะครับแปลว่าความแห้งแล้งนะครับนะบ้านนอกถ้าเกิดเวลาฤดูแห้งแล้งนี่ ก็ปลูกพืชพันธุ์ก็ไม่ค่อยได้นะครับ น้ำก็ขาดประมาณนั้นนะครับ ยิ่งถ้าไม่มีน้ำประปาด้วยยิ่งลำบากเลย No crops นะครับ พืชพันธุ์ต่างๆ ก็ปลูกไม่ขึ้นนะครับนะ isolated isolation ก็เกิดความโดดเดี่ยวนะครับนะบางทีบ้านอาจจะอยู่ไกลกันบ้างก็โดดเดี่ยว Not many things available นะครับ สิ่งที่จะหยิบจับนะครับ บางทีก็ลำบาก เช่นจะไปหาเครื่องไม้เครื่องมือช่างสักนิดหนึ่งก็ต้องเข้าไปในเมืองประมาณนั้นเป็นต้น No local facility นะครับ ไม่มีเครื่องอำนวยความสะดวกเหมือนกับในเมืองนะครับนะ Problem with somebody is ill และเวลาบางคนป่วยนะครับนะก็จะมีปัญหานะครับ เพราะไปโรงพยาบาลไกล Additional cons นะครับ ข้อเสียเปรียบเพิ่มเติมนะครับ ก็คือ may get bored นะครับ บางทีก็ทำให้เบื่อได้นะครับนะ Small social circle นะครับ วงจรของสังคมก็จะเป็นวงจรเล็กๆนะครับนะ There isn't wide variety of goods นะครับ good ตัวนี้ก็คือสินค้านะครับนะ good เติม s จำไว้เลยนะครับนะเป็นคำนามแปลว่าสินค้า มีสินค้าน้อยไปนะครับนะ เพราะว่าไม่เหมือนในเมืองในเมืองนี่หาซื้อได้108อยากได้อะไรซื้อได้หมดนะครับนะ Brand names นะครับ สินค้าแบรนด์เนมก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับนะในบ้านนอก etc etc เป็นต้น คุณครูไปเร็วเลยนะครับ ไปหัวข้อ writing นะครับนะให้นักเรียน write a short article ให้เขียนเรื่องสั้นๆนะครับ for an online teen magazine เพื่อที่จะนำไปลงในวารสารวัยรุ่นนะครับ ออนไลน์ About yourself เกี่ยวกับตัวนักเรียนเองนะครับ and the place you live และสถานที่ที่นักเรียนอาศัยอยู่ให้เขียนประมาณ 50-60 คำศัพท์ โดยบอกรายละเอียดดังนี้นะครับ 1. ชื่อเต็มนามสกุลเต็มนะครับนะ2งานนะครับ3เป็นนักเรียนอยู่หรือว่าทำงาน หรือมีอุปนิสัยอย่างไรนะครับ อุปนิสัยนะครับถูกต้องครับ Name of the place you live in นะครับ ชื่อของสถานที่ที่คุณอาศัยอยู่ Reason นะครับเหตุผล why you don't like it ว่าทำไมคุณถึงไม่ชอบสถานที่ที่คุณอยู่ คุณครูก็นำมาจากคู่มือครูนะครับนะไม่ได้แต่งขึ้นเองนะครับ บอกตรงๆอย่างนั้นเลย ก็มาแปลให้นักเรียนกันตรงๆนะครับมาแปลให้นักเรียนกันสดๆนะครับ นั่นก็คือ My name is Lucy Adam and I live in Amsterdam. ฉันชื่อว่าลูซี่นามสกุลอดัมนะครับ และฉันก็อยู่ในเมืองอัมสเตอร์ดัมแหมลงท้ายด้วยดำๆหมดนะครับ ไม่ใช่นามสกุลดำสีใหม่นะครับนะ I am a student นะครับ ฉันเป็นนักเรียน There are many things which make living in Amsterdam a wonderful experience. There are นะครับแปลว่ามีนะครับ มีสิ่งต่างๆมากมายนะครับ ซึ่งทำให้ฉันอยากจะอยู่ในกรุงอัมสเตอร์ดัมนะครับ เพราะมีประสบการณ์ที่น่าประหลาดใจเหลือเกิน We have good museum นะครับ เรามีพิพิธภัณฑ์เยอะแยะนะครับ มีคาเฟ่นะครับ มีโรงละครนะครับ But what I love most about this city is its canal. สิ่งนะครับ what ตัวนี้แปลว่าสิ่งนะครับ สิ่งซึ่งฉันรักมากที่สุดหรือชอบมากที่สุดนะครับ ในเมืองนี้นะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เขาบังคับให้ตอบเลย นั่นก็คือ its canals แปลว่าคลองของมันคำว่าคลองของมันหมายถึงว่าคลองของเมืองนี้นะครับ เมืองนี้มีคลองเยอะแยะนะครับคล้ายๆเมืองเวนิสอะไรว่าประมาณนั้นนะครับ I also like spring in Amsterdam นะครับ ฉันชอบฤดูใบไม้ผลินะครับนะในเมืองอัมสเตอร์ดัม There are different kinds of flowers everywhere and the parks are full of ducks and other birds. มีนะครับดอกไม้นะครับต่างๆ นานามากมายแล้วก็มีอยู่ทุกๆที่ด้วยนะครับ และก็ที่สวนสาธารณะนั้นนะครับ ก็จะเต็มไปด้วยสัตว์นะครับนะก็คือเป็ดและก็นกนะครับนะ Of course, there are things I don't like about the city. เป็นที่แน่นอนนะครับ ก็ย่อมมีสิ่งที่ฉันไม่ชอบนะครับ ซึ่งเป็นหัวข้อที่เขาบังคับมาให้ตอบ For instance นะครับ แปลว่าตัวอย่างนะครับนะตัวอย่างเช่น I hate it when pedestrians walk in the bicycle lane นะครับ I hate นะครับ ฉันไม่ชอบเลยนะครับ เมื่อนะครับ pedestrians แปลว่าผู้เดินทางนะครับนะก็คือคนที่เดินถนนนะครับ แต่ลงมาเดินในเลนที่ไว้สำหรับปั่นจักรยานนะครับนะ ไม่ไปเดินบนฟุตบาทนะครับทำให้กีดการจราจรของรถจักรยานนะครับ I don't like how crowded it becomes at certain times of the year. ฉันไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คือมีผู้คนแน่นหนาแออัดนะครับนะ crowded เพราะว่ามันเป็นเวลาที่นะครับทุกๆปีนะครับ คนจะมีเยอะ But I wouldn't want to live anywhere else นะครับ และทุกๆที่ที่คนมีเยอะที่มีคนอยู่เยอะนะครับ ฉันไม่ต้องการที่จะไปอยู่ในที่เช่นนั้นนะครับ เพราะฉันชอบโดดเดี่ยวนะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ความหมายนี่คือสิ่งที่เขาไม่ชอบ เป็นว่าจบหน้า 13 นะครับผม
Alright.
Okay, okay, okay. Alright, alright, alright. Okay, okay.